ครับในช่วงเส้นทางเศรษฐีในวันนี้นะครับเรามีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจมากๆเลยสำหรับชีวิตของบุคคลบุคคลหนึ่งที่น่าติดตามมากเลยครับนะก็เรียกว่าอาจจะเป็นแนวคิดให้กับหลายๆคนที่กำลังท้อกับชีวิตตอนนี้นะฮะเรียกว่าตอนนี้นะครับนะเขาได้เป็นเจ้าของร้านอาหารโอ้โหอร่อยครับมี เรียกว่าสูตรเด็ดๆอยู่ หลายรายการเลยครับ นะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันนะฮะกับคุณสุภาพครับนะสวัสดีครับคุณสุภาพครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
โอ้คุณสุภาพนี่เป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
เดิมทีผมเป็นคนจังหวัดนราธิวาสครับเกิดอยู่ที่อำเภอสุไหงโกลกครับผม
เอ้านาราธิวาสเหรอฮะ
ครับ
แล้วทำไมพอดีป๋ายูนแนะนำมาบอกว่า พี่สุภาพมาเปิดร้านอาหารอยู่ที่สระบุรี มันยังไงฮะ
<laughs> มันก็มีเรื่องราวอยู่นิดนึงนะครับพอจะเล่า ประวัติพอย่อๆให้ฟังนะครับว่า
ครับ
เดิมทีก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาอยู่ที่ร้านสายตรีปูม้าณปัจจุบันนี้นะครับ
อ๋อชื่อร้านสายตรี
สายตรีปูม้าครับผม
ครับ
เดิมทีก็มาเยี่ยมเพื่อนฝูง ตอนสมัยตอนปี 40 ตอนนั้นช่วงวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ
อ๋อ
ต้มยำกุ้ง
ครับ
ก็ มาหาเพื่อนฝูงมาตามเก็บหนี้สินอะไรบ้างต่างๆตัวเองก็เจอวิกฤตด้วยก็เลยตามเก็บหนี้สินมา
ครับ
ก็มาเห็นทำเลครับเห็นทำเลค้าขาย
อืม
ก็ บวกกับที่เราเจอภาวะเศรษฐกิจก็เลยอยากจะเปลี่ยนเส้นทางจากเศรษฐกิจเดิมที่เราไม่ประสบความสำเร็จและเรามีปัญหาในช่วงนั้นนะครับ
ครับ ครับ
ก็เลยมาเห็นทำเลค้าขาย
อ๋อ
ทำเลค้าขายก็ จากที่เราก็เช่าร้านเล็กๆทำขายก๋วยเตี๋ยวมาก่อนนะครับก๋วยเตี๋ยว
เออตรงนี้น่าสนใจมากเลย
ครับผม
ในยุคปี 40 เนี่ยมันเป็นยุคที่เศรษฐกิจแย่มากๆเลย
ใช่ครับใช่
โอ้ถ้าเปรียบกับโควิดตอนนี้คล้ายๆกันนะ
ครับสาหัสสากันพอสมควร
เอ๊ะทำไมกล้าคิดที่จะเปิดร้านอาหารตอนนั้น
เดิมทีก็ผมมีคุณแม่ที่มีฝีมือในการทำอาหาร
อ๋อ
อยู่แล้วนะครับก็เลยว่าขอสูตรคุณแม่มาทำอาหารขายดีกว่าในช่วงที่เราวิกฤตอย่างนี้นะ
ครับ
ก็เลยอาศัยว่าเช่าที่เล็กๆทำไปก่อน
โอ้ที่เล็กๆนะฮะ
ครับขายตอนแรกก็มาขายก๋วยเตี๋ยวด้วยอาหารด้วยอาหารตามสั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็เรามาเช่าที่เขาก่อน
แล้วยังไงที่ได้ข่าวโอ้มีอาหารชนิดหนึ่งที่เขาบอกอะไรปูม้า
อย่างนี้ครับเดิมทียังไม่ได้ขายส้มตำปูม้านะครับยังไม่ได้ขายปูม้าแต่เราขายอาหารเล็กๆไประยะหนึ่งก็รู้สึกว่ามันขายดีมาก
เหรอฮะ ครับ
ขายดีมากจากร้านที่เราเช่าอยู่ก็เลยว่าหาร้านหาที่ตัวเองดีกว่า
อ๋อ
ครับก็เลยมาเจออีกที่หนึ่งก็เป็นร้านปูม้าปัจจุบันนี้ครับ
ครับอยู่ไกลกันไหม
ไม่ไกลครับ
อ๋อไม่ไกลกันนะ
ห่างจากนี้ไปก็2 กิโลเองครับ
โอ้แสดงว่าการสร้างธุรกิจนี้เกิดจากร้านเล็กๆแค่นั้นเอง
ครับ ครับ จากร้านเล็ก
แสดงว่ามีฝีมือ
ๆครับขายดีมากขายดีมากแล้วก็คิดว่าอยากจะขยับขยายหาที่ของตัวเองจากที่เราเช่าอยู่นะครับ
นะ ใช่ ครับ
ครับผม
ก็เลยกลายเป็นร้านปัจจุบัน
ครับผม
นะครับเมื่อกี้มีคนโทรเข้ามาสั่งบอกสั่งกลับบ้านก็ได้ด้วย
ครับผม ครับ
นะฮะ
สั่งได้ด้วยครับ
โอ้สั่งได้ด้วยยุคโควิดก็ต้องมีแบบนี้นะ
ครับเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าของกินยุคใหม่ก็จะมีการสั่ง เดลิเวอรี่กินที่บ้านกัน
ครับโอ้โหสุดยอด
ครับก็เป็นโอกาสดีครับโอกาสดีครับ
สุดยอดเลย ลองนี้เมนูที่แนะนำสักนิดหนึ่ง
เมนูเด็ดของร้านเลยก็มีส้มตำปูม้านะครับยำปูม้า
ส้มตำ
แล้วก็เป็นพวกอาหารแนวใต้บ้างภาคกลางบ้างผสมผสานกันไป
เดี๋ยวขอไอ้ส้มตำปูมาก่อนผมได้ข่าวมาว่าอร่อยมากแล้วก็
ครับ อร่อยมากครับ
เป็นอาหารที่เรียกว่าสั่งแบบ กินกันเกือบทุกโต๊ะนะ
ทุกโต๊ะครับถ้ามาที่นี่ก็ต้องมีส้มตำปูม้าก่อนเป็นเมนูแรกเมนูต้นๆเลยของลูกค้าที่จะสั่งนะครับ
อ๋อ ครับ
เป็นรสเด็ดของร้านเลยครับ
ครับ แซ่บมากแซ่บน้อยที่สั่งได้
สั่งได้เผ็ดไม่เผ็ดสั่งได้หมดครับ
โอ้ครับนะเมนูต่อไปที่น่าสนใจ
สั่งได้หมด ก็มี ที่เขาเรียกว่าข้าวยำของร้านนะครับข้าวยำเป็นข้าวยำปักใต้ครับ
ข้าวยำ โอ้
สตอ
ครับ
สตอผัดพริกแกงผัดกะปิได้ครับ
โอ
นี่เป็นเมนูขึ้นชื่อของร้านครับ
้ อ้าวอย่างนี้คนสระบุรีคนจังหวัดใกล้เคียงหรือใครที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ครับ
โอ้โหมาเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยคนอยากจะกินอาหารปักใต้มีที่นี่ด้วย
ครับ ครับผม
โอ้สุดยอดเลยครับ
มีผัดต้มยำ แกงเนี่ยมีครับ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือเมนูเด็ดของร้านเลยก็คือซุปหางวัวครับ
ครับ
ซุปหางวัว
แล้วก็เห็นไปผมมาที่นี่ผมก็ไปดูภาพนะ
อร่อยมาก ครับ
จากเพจของ Facebook
ครับ
โอ้โหคนมากินกันเยอะนะเนี่ย
ครับผม
นะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูภาพนะเนี่ยมาทานกันเยอะนะครับเนี่ยแล้วก็เพจฝากเพจนิดนึงเพจ
ครับเยอะมาก
Facebook
ไปที่เพจสายตีปูม้าได้เลยครับ
อ๋อใช้ชื่อนี้เลยนะ
ใช้นี้ชื่อนี้เลยครับ
ก็ใช้ชื่อนี้แล้วก็สามารถที่จะสั่งจองมาทางนี้ได้ไหม
ครับ สั่งจองทางเพจได้เลยครับได้เลยครับผม
ทางเพจได้เลยนะ อ๋อแล้วก็เราเปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวันครับจะมีวันหยุดอยู่1วันต่อสัปดาห์นะครับก็คือวันพุธ
อ๋อ
หยุดทุกวันพุธครับ
หยุดทุกวันพุธ
หยุดทุกวันพุธครับ
นะวันพุธอย่ามานะครับท่านผู้ชม
<laughs> ครับผม
<laughs> ไม่เจอนะครับครับในการทำธุรกิจเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ในต้องเกี่ยวกับครอบครัวเนาะ
ครับ
ครอบครัวให้กำลังใจยังไงบ้าง
โอ้ครอบครัวสำคัญมากครับ
ครับ
ผมนี่ก็ได้แรงบันดาลใจจากแม่จากคุณพ่อพี่สาวน้องสาวแล้วก็ลูกสาวที่ช่วยกันอยู่นะครับ
อ๋อ ครับ
โดยเฉพาะพี่สาวนี่ก็เป็นเรี่ยวแรงสำคัญ
อ๋อ
เป็นแรงผลักดันให้มาก
ครับ
ถึงมาจุดนี้ได้ครับเพราะพี่สาวนี่สำคัญมาก
ครับ อ๋อก็แสดงว่าในครอบครัวมีงานทำด้วย
<laughs> ครับ
นะ
ก็จะเป็นธุรกิจเล็กๆในครอบครัวด้วยนะครับก็จะเป็นทำนองนี้ครับ
ครับ อ๋อ
ครับ
แสดงธุรกิจนี้เห็นบอกมีลูกสาวมาช่วยงานด้วยนะ
ลูกสาวก็เป็นเรี่ยวแรงสำคัญอีกคนนึงแต่ว่าเขาก็ยังเรียนอยู่นะครับ
นะฮะ ยังเรียนอยู่
จากเลิกเรียนมาก็มาช่วยเสาร์อาทิตย์ก็ได้อยู่ช่วยก็เป็นกำลังใจให้พ่อด้วยครับลูกสาว
นี่แสดงว่าเขามองเห็นธุรกิจของพ่อแล้วล่ะ
น่ารักมากครับ ครับผม
นะอาจจะต่อยอดไป
เก่งครับลูกสาวเก่ง
ยาวนาน
ครับเขากำลังฝึก กับคุณป้าเขาก็ช่วยสอนตอนนี้ก็อาหารบางอย่างเขาก็ทำเองโดยเฉพาะส้มตำเขาก็ทำให้
เลยฮะ
เป็นฝีมือดีครับฝีมือดีมากอร่อยครับ
โอ้โห แหมน่าสนใจนะท่านผู้ชมครับอย่างนี้ต้องไปทานแล้วล่ะ
ครับ
แต่นี้ถ้าเกิดจะไปทานเนี่ยมีอะไรพิเศษเนี่ยสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการ
ครับ
เส้นทางเศรษฐีของททบ.5เนี่ยฮะ
ครับ ก็ไปที่ร้านก็อย่าลืมครับเมนูอันดับแรกเลยก็คือส้มตำปูม้านะครับแล้วยำปูม้านี่ขาดไม่ได้ครับ
ครับ ครับ
ถ้าไม่สั่งปูม้าก็ไปไม่ถึงร้านสายตีปูม้านะครับ
ครับ
ครับผม
มีส่วนลดไหม
ก็ฝากท่านผู้ชมที่มาจากรายการเส้นทางเศรษฐีนะครับก็ทำมาก็ระบุได้เลยครับว่ามาจากเส้นทางเศรษฐีที่มาชิมที่ร้านผมยินดีลดให้ 10% เลยครับ
ครับ
ก็เข้าไปที่เพจร้านสายตรีปูม้านะครับพระพุทธบาทหรือไม่ก็โทรไปที่ 0924189878 ครับ
ได้เลยนะ
ได้เลยครับ
ครับงั้นก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่สุภาพมากครับที่มาให้ข้อมูลในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับรายการเส้นทางเศรษฐีนะครับเราจะมาพบกันเป็นประจำครับทุกวันพุธเวลา 14 นาฬิกา แล้วก็ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังได้ครับจากเพจของ Facebook แล้วก็ทางช่องทาง YouTube นะครับ ก็วันนี้นะหมดเวลาลงแล้วนะฝากกับท่านผู้ชมครับเราจะมีสาระดีๆแบบนี้มาฝากกับท่านผู้ชมเป็นประจำเลยนะครับคงจะต้องลาท่านผู้ชมแล้วครับสวัสดีครับ สนับสนุนโดย New Gen Organic Green Stay เกษตร New Gen เกษตรแนวใหม่ สำหรับคนรุ่นใหม่ บริษัทซิงคูล่าเฮิร์บจำกัด เจ้าของผลิตภัณฑ์ ลองฮอน